การดำเนินการของศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรหนองบัว ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีข้อสั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัด จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ แต่ละหน่วยเพื่อเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้บังคับบัญชา และเป็นเครื่องมือในการบริหารสถานการณ์และเหตุการณ์สำคัญนั้น สถานีตำรวจภูธรหนองบัว ได้ไปศึกษาดูงานจากสถานีตำรวจภูธรพยุหคีรี และได้ดำเนินการตามข้อสั่งการที่ได้กำหนด ด้านกำลังพล ในสถานีตำรวจภูธรได้กำหนดให้หัวหน้าสถานีเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการ มีการแบ่งฝ่ายงานออกเป็นแปดฝ่ายงาน และได้ออกคำสั่งระดับสารวัตรถึงผู้กำกับปฏิบัติหน้าที่เวรตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เข้าเวรประจำวันเพื่อร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ต่างๆในรอบวัน และสรุปข้อสั่งการให้ผู้บังคับบัญชารับทราบ ด้านข้อมูลมีการจัดทำข้อมูลอย่างเป็นระบบ ด้านการติดต่อสื่อสาร ศูนย์ปฏิบัติการ ได้ดำเนินการติดตั้งระบบการสื่อสาร สามารถประชุมผ่านจอภาพ ด้วยระบบจินคอนฟาเรนซ์ โดยมีตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ และตำรวจภูธรภาคหกเป็นแม่ข่าย ควบคุมในการประชุม ด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ปฏิบัติการมิได้ใช้ในการประชุมสถานการณ์ประจำวันเท่านั้น แต่ยังมีหน้าที่ในการบริหารเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เช่น เมื่อมีเหตุการณ์ชิงทรัพย์ธนาคารกรุงไทยในวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามารถจับกุมคนร้ายได้ โดยใช้ศูนย์ปฏิบัติการนี้เป็นที่สั่งการและควบคุมการปฏิบัติ จบการนำเสนอขอบคุณมากครับ